การทำสมาธินี้ การทำจิตให้สงบเป็นสมาธินี้สำคัญมากทีเดียว เพราะจิตที่สงบนี่ จะพัฒนาสู่ ปัญญา ปัญญาความรู้รอบ ใน กองสังขารตามความเป็นจริง รู้เรื่องของรูป เวทนาความรู้สึก เป็นสุขเป็นทุกข์หรือว่าเฉยๆความจำได้หมายรู้หรือสัญญา สังขารความปรุงแต่งจิตใจ ทั้งรูปสังขาร และก็นามสังขาร สิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจให้เป็นบุญเป็นบาป วิญญาณ คือความรู้สึก ที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกาย และก็ใจนั่นแหละ นั่นก็วิญญาณ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เรียกว่าขันธ์ห้า ถ้าจิตของเราไม่มีสมาธิไม่มีความตั้งใจมั่น เราไม่สามารถที่จะแยกจิต ออกจากอารมณ์ได้เลย เมื่อเรารับรู้อารมณ์เข้ามาแล้ว รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย มันกระทบกับ ตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจที่เรียกว่าผัสสะ กระทบกันแล้วก็จะเกิดเวทนา ถ้าจิตไม่มีความรู้ก็จะเกิดตัณหาเกิดอุปาทาน ภพชาติให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ การปฏิบัติก็มาฝึก ที่เราจะต้องพัฒนาให้เกิดปัญญา ที่จะมาละอุปาทานนั่นเองความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรารู้ว่า ความยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุให้ใจของเรา มีความทุกข์ขึ้นมา ทุกคนนักปฏิบัติก็ต้องการปัญญา ที่จะมารู้เท่าทัน ในความรู้สึก อุปทานที่เกิดขึ้น เมื่อตาเห็นรูปเนี่ยหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายถูกต้องโผฏฐัพพะรสธรรมรมด้วยใจมันเร็วมากเลย มีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์หรือว่าเฉยๆมันก็เกิดอุปทานละ นี่ถ้าจิตไม่มีความสงบ นะอุปทานเกิดขึ้นมาก็เกิดภพเกิดชาติเกิดความทุกข์ขึ้นชนิดที่เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้ว นี่เราก็ต้องมาฝึก อบรมจิตให้นิ่งสงบ เมื่อจิตของเรามัน นิ่งสงบเนี่ย มันเหมือนมีอะไรที่มา กั้นอารมณ์ไว้ไม่ให้เข้ามาสู่ใจ เหมือนกับยุคปัจจุบันนี้ การดำเนินวิถีชีวิตในวิถีชีวิตแบบใหม่ ปัจจุบัน เราจะมีการใส่ มาสก์ หรือมีเฟซชิลด์ กัน เชื้อโรค ที่จะเข้ามาสู่ร่างกาย ได้เป็นอย่างดี โดยเมื่อก่อนเราไม่ได้สังเกตการพูดกันนานๆ ในระยะใกล้ๆกันสัก1 เมตร ละอองของน้ำลายมันก็เข้ามาถึงได้ เชื้อโรคต่างๆมันก็มากับน้ำลายของคนเหล่านี้แหละ แต่เมื่อเรารู้แล้วเรามาใส่มาสก์ขึ้นมา แล้วก็มีเฟซชิลด์ด้วย ก็ป้องกันได้เป็นอย่างดีนั่นแหละ ไม่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย การมีสมาธินั่นนะ สมาธิที่ตั้งใจมั่นนั่นนะ ก็จะกันอารมณ์ นะอารมณ์ที่ตั้งแห่งความโลภความโกรธความหลงนะ ก็จะไม่เข้าสู่ใจสมาธิจะกั้นเอาไว้ ได้เป็นอย่างดี เมื่อก่อนถ้าเรายังทำสมาธิไม่ได้เราอาจจะไม่เห็นคุณค่าเท่าไหร่ เมื่อเราทำจิตให้สงบนิ่งได้เนี่ย อารมณ์ไม่เข้ามาสู่ใจดีมากเลย อารมณ์กับจิตเนี่ยมันแยกกันได้ นี่สมาธิ ที่เราฝึกฝนกันอบรมกันนี่แหละ จะมีอานิสงส์มากมี พัฒนาสู่ความเป็นปัญญา เพราะว่าถ้าจิตของเราไปยึดถืออารมณ์แล้ว เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นแล้วเราก็ต้องมาใช้ปัญญามาแก้ไข แล้วแต่อุบายวิธีของแต่ละคน เช่นจิตของเรารู้สึกเกิดความโกรธขึ้นมา เราจะ ผ่อน คลายจิตใจ เราจะไปภาวนาแก้เลยยังไม่ได้ เราก็อาจจะไป ดูธรรมชาติดูท้องฟ้าดูแม่น้ำดูภูเขา ดูต้นไม้ ให้จิตใจเราสบายๆถ้าเราอยู่ในบ้านในเมืองเราก็ไม่มี ธรรมชาติจะดูเราก็อาจจะ ไปสิ่งที่เราชอบใจ เช่น ไปช้อปปิ้งก็ได้ หรือว่าดูหนังฟังเพลงให้มันผ่อนคลายไปก่อน หรือระลึกถึงอารมณ์ที่มันสบายใจ นะถ้าเราฝึกจิตในระดับอีกระดับหนึ่งนะ อาจจะไม่ต้องเดินทางไปไหน ก็ระลึกถึงว่าตอนนี้เราเอาจิตของเรา ไปสู่ธรรมชาติที่เป็นยังไง ไปสู่แม่น้ำ ไปสู่ ดูท้องฟ้าดูอากาศ หรือเราเคยไปสถานที่ใดที่รู้สึกสบายใจ ใจว่างๆเราก็กำหนดจิตไปก็ได้เป็นอารมณ์ นั้นต่อมาเราอาจจะคิดถึงความทุกข์ของคนในโลกเนี่ย นะ ซึ่งเขามีความทุกข์มาก กว่าเรามากมายในการดำเนินชีวิต ในวันวันหนึ่ง อาจจะไม่มีอาหารที่จะรับประทาน หรือในวันวันหนึ่งนั้นน่ะ รายได้ไม่พอที่จะเลี้ยงครอบครัวหรือว่าอาจจะ ลำบากยากมากทีเดียว จิตใจเราอาจจะรู้สึกว่า ความ โลภความโกรธความหลงอาจจะเบาลงมาเห็นชีวิตวิถีชีวิตของคนยิ่งในยุคของ วิถีชีวิตแบบใหม่เนี่ย New Normal เนี่ย มันก็ยากลำบากกว่าเดิมในการหาเลี้ยงชีวิต คนทุกข์มากเหลือเกินในการหาปัจจัยสี่ จิตใจเราอาจจะก็คลาย ตัวโลภะตัวโทสะโมหะลงไป สบายขึ้นจิตมีเมตตาขึ้น เราจะระลึกถึงคนที่ยากลำบากแล้วเราก็อยากจะช่วย เหลือเขาก็ได้ ถ้าเราเห็นคนยากลำบากเราคิดในใจเราเศร้าหมอง ก็ไม่ถูกต้องละ เราก็อาจจะคิดถึงความดีอยากจะช่วยเหลือเขา ทำบุญทำทานเสียสละใจเราก็เป็นบุญขึ้นมา อันนี้ก็แก้อารมณ์ได้ เป็นการแก้อารมณ์ ใช้วิธีใดก็ได้ที่เราจะแก้อารมณ์ให้ จิตของเรา ออกมาจากความรู้สึกที่มันโกรธโลภหลงได้ พอออกมาได้แล้วใจเราก็ว่างจาก อารมณ์ที่ไม่ดีนั้นก็เกิดอารมณ์ที่ดีขึ้นมาเรียกว่าเป็นบุญกุศลนั่นแหละ สมาธิก็ตั้งมั่นขึ้นมานั่นแหละ แต่ถ้าเรามีสมาธิอยู่แล้ว เมื่อเรากระทบกับอารมณ์เราจะมีปัญญาที่จะแก้ไขได้ที่จะพิจารณาเรียกว่าใช้ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิก็ได้ นะพยายามใช้ปัญญาพิจารณามากๆเมื่อจิตเรา ไปยึดถือในอารมณ์ก็ใช้ปัญญาพิจารณาให้จิตมันสบายขึ้นมา จิตของเรามันว่างขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นนิพพานน้อยๆเป็นนิพพานทีละน้อยทีละน้อยนั่นเอง คือความว่าง นิพพานก็คือจิตที่ว่างจาก กิเลสทั้งหลาย เราก็พิจารณาดินะเรียกว่า กรรมฐานที่เหมาะสำหรับคนมีปัญญา ก็ระลึกถึงความว่างเป็นอารมณ์เอาไว้ ทำใจของเราให้ว่างให้บริสุทธิ์เอาไว้ เมื่อมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาไม่ว่าง เราก็รู้แล้วจิตมันวุ่น ความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะความโกรธโลภหลงเนี่ย อันเป็น สิ่งที่เรียกว่าเป็นรากเหง้าเป็นเหตุปัจจัยที่สำคัญให้จิตเราเศร้าหมอง เราก็พิจารณา เห็นว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนแล้วนะ เราจะโลภทำไมโกรธทำไมหลงทำไมก็ได้ พิจารณาแล้วว่าให้ ความโลภโกรธหลงมันหายไปให้ได้ นี่คือกรรมฐานนะ ถ้าเป็นอารมณ์โกรธกรรมฐานที่จะได้ก็คือความเมตตานั่นเองแหละเมตตากรุณา เห็นคนอื่นก็ทุกข์ยากลำบากมากกว่านะเราก็เกิดเมตตากรุณา ขึ้นมาได้แล้วเราจะมาโกรธทำไม โมโหทำไมคนทุกข์ทุกข์ยากๆก็มีมากมายแล้วกัน เราก็ ช่วยเหลือคนที่เขาทุกข์ยากใจเราก็สบายขึ้น นี่ก็เรื่องของกรรมฐานเหมือนกันนะ อย่างหนึ่งก็ระลึกถึงกรรมฐานเจริญเมตตา หรือว่าเราทำจริงๆเลยก็ได้ ทำบุญทำทาน ช่วยเหลือสังคมใจสบายขึ้นก็เป็น บุญแล้วเป็นกุศลขึ้นมา เป็นความว่างขึ้นมา เอาความว่างนี่แหละเป็นอารมณ์ ของใจ พิจารณา สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นความว่าง พระพุทธเจ้าถามท่านพระปัญจวัคคีย์ว่ารูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ เราบังคับบัญชาได้ไหม สิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ควรคิดว่าเป็นเราหรือของเราหรือเปล่า เป็นอนัตตาคือความว่าง พระปัญจวัคคีย์จิตท่านรวมก็แยกออกมาจากอารมณ์ได้ก็เห็นชัด ว่าโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่มีตัวตนนะ จิตก็เป็นอิสระ จากเครื่องร้อยลัดจิตใจก็เป็นความว่างที่บริสุทธิ์ขึ้นมา ก็เป็นพระอรหันต์นั่นเอง คราวนี้คนธรรมดาล่ะปฏิบัติล่ะ เราจะสัมผัสกับความว่างอย่างนี้ได้ไหม ก็สัมผัสกับความว่างอย่างนี้ได้เหมือนกันทีละน้อย ให้เราพิจารณาปล่อยวางนั่นเองละ นะเรียกว่าความปล่อยวาง แม้ไม่ใช่ปล่อยวางได้หมดแบบชนิด ละความโลภโกรธหลงได้เลยแต่ปล่อยวางทีละน้อย ทีละเรื่อง เรารับรู้อะไรเกิดขึ้นมาก็ปล่อยวาง สอนจิตว่ามันไม่แน่มันไม่เที่ยง ไม่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่น สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญ ความปล่อยวางสำคัญกว่า หลวงพ่อชาท่านก็สอนว่าความปล่อยวางสำคัญกว่า ถ้าเราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันสำคัญ มันก็จะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมา แต่ความปล่อยวางนี่สำคัญมากกว่านะ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะมีกติกาอะไรตั้งกันมากมายก็ได้ แต่ว่า เราไปยึดถือในกฎกติกานั้นขึ้นมา เราไม่ปล่อยวางความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาอีก เช่นความยึดว่าตัวเราหรือของเรา หรือในโลกปัจจุบันนี้ เห็นไหมว่าเกิดความยึดถือ ตัวเราของเราหรือว่า ยึดถืออยู่ในผิวพรรณที่แตกต่างกันไป ผิวขาวก็ดีผิวดำผิวแดงผิวเหลือง อะไรอย่างนี้ ก็ยึดถือว่าไม่ใช่พวกของเรา เราก็ดีที่สุดก็เกิดทิฏฐิเกิดมานะ ในความยึดถือนั่นไงยึดถือในรูปนั่นเองนะรูปแล้วก็รูปลักษณะอย่างนี้ เป็นพวกเราเป็นพวกของเรา รูปไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้สีอย่างนี้ไม่ใช่ของพวกเรา มายึดถืออย่างนี้แล้วก็เกิดอุปทานขึ้นก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดมีตัวเรามีตัวเขา เกิดขึ้นมาใจก็ไม่ว่าง เมื่อใจไม่ว่างแล้วก็จะเบียดเบียนกันทางกายวาจาใจ ขึ้นมา เมื่อต่างคนต่างเบียดเบียนกันไม่มีเมตตากันก็วุ่นวายเกิดขึ้น เมตตาจึงเป็นธรรมที่ค้ำจุนโลกเอาไว้ ถ้านักปฏิบัติมาเห็นตรงนี้มันไม่มีอะไร รูปข้างนอก รูปข้างในกายข้างนอกคือรูปนี้ ถ้าเราลอกหนังมาแล้วมันก็จะเหมือนกันไปหมดแล้วไม่มี ใครเป็นอะไรหรอก ถ้าจิตของเรานิ่งๆดีเราก็จะมองเห็นว่า ร่างกายนี้มันไม่มีลมหายใจจิตออกไปแล้วมันก็เป็นธาตุธรรมชาติไปเนี่ย เป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็ค่อยสลายไป ไม่ต่างจากสัตว์ทั้งหลาย มันก็เป็นธาตุเหมือนกันนะมีกระดูกเหมือนกันมีเนื้อมีเลือด มีอากาศธาตุเหมือนกัน เนี่ยเป็นดินน้ำไฟลมเหมือนกันนะต่างแต่ว่า จิตไปถือกำเนิดในสัตว์ ก็ไม่มีปัญญา เป็นอภัพสัตว์ไม่สามารถรู้ธรรมได้ จิตที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็โอกาสดีกว่า แต่ต้องใจเป็นมนุษย์ด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่เป็นแต่มนุษย์แต่ร่างกาย ถ้าเป็นมนุษย์แต่ร่างกายใจยังไม่เป็นเบียดเบียนกันมันก็วุ่นวาย นี่ก็ย้อนกลับมาถ้าเรามีปัญญาก็เห็นว่า กายนี้สักแต่ว่ากายเห็นไหมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่คือความว่าง ตรงนี้คือความว่าง นั่นเอง เป็นวิปัสสนานั่นเองอ่ะ การใช้ปัญญาพิจารณา เห็นรูป เป็นความว่างซะก่อน การเห็นนามเป็นความว่างทำได้ยากพอละเอียดต้องอาศัยสมาธิ ที่มั่นคงที่ลึกซึ้ง มากขึ้นไปอีก ถึงจะพิจารณาเห็นเรื่องของเวทนา ของจิตของธรรมะได้ การปฏิบัติเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นคือความ มีสติรู้จักนี่แหละ รู้ลมหายใจเข้าออก อันนี้ก็เรื่องของกายอะ การยืนเดินนั่งนอนมีสติก็เรื่องของกาย นะอันนี้เรื่องของกายในการเคลื่อนไหว จนจิตเรานิ่งดีแล้วก็เห็นลมหายใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เรื่องของวิปัสสนา เมื่อพิจารณากายก้อนนี้เป็นความว่าง ไม่มีตัวตนเราเขาก็จะเห็นธรรมได้ ถ้าเราเริ่มเห็นว่าไม่ใช่เรา จิตใจก็เริ่มว่างทีละน้อยก็ได้ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ใจ ยินดียินร้าย แล้วก็บอกไม่แน่ไม่เที่ยงจิตเขาก็ยอมรับได้ นะว่าไม่แน่ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา จิตใจก็ปล่อยวาง ใน อารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับใจ นี่เราปัญญาอบรมจิตให้เราเดินอย่างนี้ทางนี้ เป็นทางที่เราจะพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเราโชคดีว่าเราพบกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ศาสนาของพระองค์ที่สอนก็คือ นะพุทธะที่บริสุทธิ์หลุดพ้นนั่นเอง ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยยังอยู่เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติตามทางนี้ เราเห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างเราก็เห็นพระพุทธเจ้าได้อีกครั้งหนึ่งที่จิตใจของเรานั่นเอง ให้พยายามพิจารณา โดยฝึกสมาธิให้ทรงตัวไว้มีสติ รู้เท่าทันในอารมณ์แล้วก็สอนจิต ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เมื่อมีความรู้สึกโลภโกรธหลงขึ้นมาก็สอนจิตใจ ของเรา พยายามฝึกอย่างนี้เรื่อยไปละ นะทำไปไม่ขาดสายต่อเนื่อง เราจะค่อยๆปล่อยวางได้ทีละน้อยละน้อย นะในที่สุดสมาธิมากขึ้น การปล่อยวางก็มากขึ้นชัดเจนขึ้น มันจะพัฒนาไปตามระดับทีเดียว ขอให้เราทำอย่างต่อเนื่องให้ฝึกปฏิบัติ กันตั้งแต่ ที่ผ่านมาวันนี้ทำไป อย่าหยุดนะให้ทำไม่หยุดละเราก็จะต้องรู้ธรรมเห็นธรรม หลวงพ่อชาจึงเปรียบเทียบเหมือนกับว่าในแผ่นดินมีน้ำอยู่นะ เราพยายามจะขุดลงไปในดินก็ต้องพบกับน้ำใต้ดินได้ หรือใช้เครื่องมือเจาะไปก็ต้องพบน้ำน่ะ ใต้ดินนั้นน่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ ขอให้ตั้งใจทุกๆท่าน